สวัสดีค่ะ วันนี้จะบอกวิธีนะคะการสร้างยอดไลค์นะคะเพิ่มขึ้นจากการยิง ad โฆษณาแบบข้อความนั่นเองนะคะใครใครหลายคนนะคะอาจจะมองข้ามวิธีนี้ไปนะคะ วิธีง่ายๆก็คือเข้าไปที่ตัวจัดการเพจของเรานะคะ แล้วก็ไปที่ตรงคำเครื่องหมายคำพูดนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ความคิดเห็นนะคะ ซึ่งจะเป็นความคิดเห็นนะคะของคนที่มาคอมเมนต์ไม่ว่าจะในโพสต์รวมถึงใน ad โฆษณานะคะ พอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะเวลามีคนสนใจหรือพิมพ์คอมเมนต์มานะคะ เราคลิกเข้าไปที่ตรงคนกดไลค์นะคะ แล้วก็ไปเช็คดูว่าใครที่เรายังไม่ได้เชิญหรือว่ายังไม่ได้กดถูกใจนะคะ ใครที่ถูกใจแล้วเนี่ยก็จะขึ้นคำว่าถูกใจแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เชิญนะคะ ยังไม่ได้ถูกใจก็จะขึ้นคำว่าเชิญนะคะ ทุกครั้งที่มีการทำเนื้องานเช่นการยิง ad โฆษณาแบบข้อความนะคะ อาจจะมีคนกดถูกใจน้อยนะคะ แต่จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้กดถูกใจเนาะเพราะเขา inbox มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นวิธีนี้เป็นแนวทางนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเอาไปสร้างฐานคนติดตามได้นะคะสำหรับคนที่เป็นคนสายยิง ad นะคะ เวลายิง ad ไปจะมีคนเข้ามาในกลุ่มเป้าหมายเราเยอะมากๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ